รอยสะเก็ดก้อนหินเล็กๆนะครับ รอยตามมดนะครับ เล็กๆเนี่ยนะครับ ตามราวกระบะ นี่นะครับ ก็มีข้างหลังนิดนึง ช่างก๊อตใช้สูตรไหนเก็บรอยนะครับ สาธิตวิธีเก็บรอย ขัดฝังให้ดูนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับที่ช่างก๊อตใช้นะครับ ของ Heavy Body Pro เอฟ เก้าแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะไม่มีฮาร์ดนะครับ จะเป็นตัวแห้งเร็ว นะครับ ที่ใช้ไม่ยากนะครับ หมุน ฝามาแล้วก็ บีบลง เอียงโปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีพลาสติกโปใช้พลาสติกโปนะครับ แตะแบบนี้นะครับ ไปแตะทีละนิด นะฮะ แล้วก็ไล่เก็บรอยได้เลยนะครับ นะครับ กดแรงๆสักหน่อยนะครับ กดแล้วก็ลาก กดแล้วก็ลากนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ตรงไหนมีรอยแล้วก็เก็บนะครับ กดแรงๆนิดนึงนะครับ ให้ฝังไปที่ชิ้นงาน ต่อได้ ขั้นตอนขัดนะครับ